สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ กับสินค้า จากเกษตรจังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็มี Herbnut ถั่วลิสงทอดสมุนไพรค่ะ แค่ฟังชื่อก็รู้แล้วนะคะ ว่ามีประโยชน์มากแค่ไหนนะคะ ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่าถั่วลิสงทอดสมุนไพรเนี่ยเป็นยังไง นี่อ่ะ อันนี้เลยเป็นถั่วลิสงที่เอาสมุนไพรมาคลุกเคล้ากัน เวลาเราทานเราจะรู้สึกถึงกลิ่นสมุนไพรเลยนะคะ ส่วนตัวมิ้นท์ได้ลองทานแล้วนะคะ รู้สึกว่ากลิ่นเขาหอมนะคะ ไม่ฉุนเลยค่ะทุกคน แล้วก็เวลาทานก็รู้สึกว่าเอ้ย healthy นะคะ สุขภาพดีไม่ทำร้ายสุขภาพนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่เราเอามานำเสนอเนี่ย เป็นสินค้าที่ทำจากธรรมชาติ แล้วก็ปลอดภัยไร้สารกันเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำรสชาติกันนะคะ ว่ามีรสชาติอะไรบ้าง รอกันอยู่หรือเปล่านะคะ โอเค รสชาติที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นรสต้มยำค่ะ ต้นตำรับไทยเลยค่ะ นี่ อันนี้น่าทานมากๆเลยนะคะ ส่วนรสที่สอง รสที่สองนะคะ จะเป็นรสแซ่บสยามสำหรับคนที่ชอบทานแซ่บๆนะคะ บอกเลยว่าอันนี้เอาอยู่ค่ะ ต่อไป รสที่สามนะคะ อันนี้จะเป็น รสสมุนไพรค่ะ อันนี้สำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยชอบรสจัดนะคะ ก็สามารถทานเป็นตัวนี้ได้ค่ะ ก็
เขาเรียกว่าเข้าถึงสมุนไพรนะคะ
อย่างแก่นแท้เลยค่ะ เพราะว่ามินได้ลองทานแล้วนะคะ รู้สึกว่ากลิ่นสมุนไพรนี่แบบชัดเจนมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ฉุนนะคะ ทุกคน เรารู้สึกเหมือนเขากลิ่นหอมๆอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
น่าทานมากๆเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวมินจะมาชิมดีกว่า แล้วก็จะมาบอกรสชาติอีกรอบนึงนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามินได้แอบชิมไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อ่าไหนเราลองมาชิมกันดีกว่านะ อืม อือหือ อย่างแรกเลยนะคะ กรอบค่ะ <laughs> กรอบกรอบเลยนะคะ สมุนไพรก็จะได้กลิ่นน้อยๆ เป็นกลิ่นอ่อนๆ กินแล้วก็รู้สึก สุขภาพดีเลยนะคะทุกคน อันนี้คือแบบสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ ก็สามารถทานได้เรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ อามิขอชิมอีกเม็ดนึงนะคะ เพื่อ อื ถั่วลิสงทอดสมุนไพรนะคะ Herbnut ค่ะ Herbnut นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เพจเกษตรจังหวัดนนทบุรีนะคะ ในนั้นเขาก็มีสินค้ามากมายหลายอย่างเลยนะคะ ให้ทุกคนได้ดูรายละเอียดเอ๊ะว่าอันนี้รสชาติเป็นยังไง หรือไม่ก็อาจจะเจอหน้าของมินอีกนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมลองไปสั่งซื้อหรือว่าไปดูรายละเอียดได้นะคะอ้อเกือบลืมเราจะมาบอกราคาให้ทุกคนฟังนะคะ นี่เห็นเป็นถุงแบบนี้ใช่ไหมคะ ถุงเล็กๆ ถ้าเป็นหกถุงต่อหนึ่งแพ็คแค่หกสิบบาทเท่านั้นค่ะทุกคน มินว่าทุกคนต้องไปลองซื้อทานกันแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยอร่อยจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยกันอุดหนุนนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ก็ตกถุงละสิบบาทเองนะคะ แล้วก็ได้เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ได้สุขภาพดีได้ความอร่อยเคี้ยวเพลินกรอบกรอบอีกต่างหากค่ะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมไปช่วยกันอุดหนุนชาวเกษตรกรกันเยอะๆนะคะ กรอบกรอบได้อร่อยจากถั่วร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยอร่อยได้ประโยชน์จากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ อ่ะถ้าใครสนใจอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจเกษตรจังหวัดนนทบุรีนะคะ ในนั้นก็จะมีสินค้ามากมายหลายอย่างเลยค่ะให้ทุกคนได้ดูรายละเอียดนะคะ อย่าลืมไปช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะ ถือว่าช่วยชาวเกษตรกรนะคะทุกคน วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะมีสินค้าอะไรมานำเสนออย่าลืมมาติดตามกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย เป็นสินค้าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ